โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นคิมนะครับ คิมบาลานะ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับ โดยที่เรากดเข้าไปที่ Play นะครับ แล้วเราก็มาเลือกอะไรก็ได้นะ ฝึกฝนเพลงแท็บเพลงอะไรนี่แหละนะครับ ผมจะเลือกเป็นเพลงนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเล่นไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะเล่นอันบนสุดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อน คลิปนี้ก็เล่นจบแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณครับ